จะร้องเพลงนี้ได้ โคตรแก่เลยใช่ไหมครับผมร้อง ถ้าร้องได้ช่วยกันด้วยเพราะเริ่มจำเนื้อไม่ได้ ก็รักกันให้ดีนะ นะ อยู่กันดีๆก็รักกันให้มันคุ้มกับวันนี้ที่ฉันต้องลา ดูแลให้ความรัก
เพิ่งจะเปิดฟังเอง
อย่าให้ต้องมีปัญหา อยู่กันนานๆรักให้จริงใจ ก็ขอให้ไปด้วยดี ใครร้องเพลงได้ รู้รู้อยู่นะอย่ามาทำฟอร์มว่าจะมีใครในหัวใจ ช่วยกัน จะทำเช่นไร ในเมื่อใจเธอเองต้องการรัก ได้ไหมครับเธอนี้เป็นคนเกิดไม่ทัน หากเราไม่รักกันก็อยากมีคำอวยพรให้เธอ ที่ยังรัก ที่จำวันคืนที่ให้กัน ที่ยอมช้ำและยอมเป็นคนจากไปอ่ะก็ขอเพียงแต่ให้เธอกับเขารักกันให้ดีนะ ให้นานนะ อยู่กันดีๆ
เพลงของเขาเอง
ก็รักกันให้มันคุ้มกับวันนี้ที่ฉันต้องลา ก็ดูแลให้เธอนะ อย่าให้ต้องมี
ปัญหา
โอ้ ก็อยู่กันนานๆรักให้จริงใจ ก็ขอให้ไปด้วยดี อยู่กันยัง รักกันให้ดีนะ
ให้นานนะ
อยู่กันดีร้องได้ตรงนี้อ่ะ
รักกันให้มันคุ้มในวันนี้ที่ฉันต้องลา
เอาให้จบ
ดูแลความรัก อย่าให้มันมีปัญหา อยู่กันนานๆรักให้จริงใจ ขอให้ไปด้วยดี
ด้วยกันสุดท้าย ก็อยู่กันนานๆรักให้จริงใจ
ขอให้ไปด้วยดี
ถ้าเกิดที่ร้องไม่ดีนะดนตรีมาอีกรอบ Yeah oh, เอาสุดท้าย ดูแลให้ความรัก อย่าให้ต้องมีปัญ อยู่กันนานๆรักให้จริงใจ ก็ขอให้ไปด้วยดี ขอบคุณชาวชิวทุก
เอา
อย่าเพิ่ง
เอาอีกเอาอีก
อย่าเพิ่ง
เอา
เจ้านายยังไม่รู้ว่าแชมป์มันคิดตังค์ทำเวอร์ชันนี้ ทำเพลงมาให้ใหม่ยังมีอีกเดี๋ยวคืนนี้มีอีกไม่ต้องห่วงของฟรีไม่ได้มีในโลกนะ ไม่เกี่ยวเลยใครคนต่อไปครับ อ๋อ โซฟาเอนเตอร์เทนเมนต์มาแล้วนะครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าหันซ้ายหันขวานะฮะเราก็ไม่เจอกับดีเจพี่เอิร์ธสัตว์อิทธิสุขนันท์นะครับ พี่เอิร์ธทำไมไม่ไปเตรียมตัว อย่ามา คือเราจะมีการ <laughs> ยังไงพี่เอิร์ธก็ต้องขึ้นอ่ะวันนี้
Entertainment พร้อมยัง ในเสียงของ Optimus Prime
My name is Optimus Prime. Ladies and gentlemen, presents Sofa Entertainment.
ดูมาสองรอบอะ
กับใครอ่ะคนเดียวกันป่ะ
เกลียดมันปะ
เกลียด
Transform ไปแล้วเดี๋ยวสโล
เราจะเล่นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมันส่งทิชชู่เหมือนกับในผับอย่างนี้เหรอวะ
จะได้เหมือนจริงไง
นี่นี่ตอนนี้มันยังไม่คล้ายอีกเหรอ ลองหันกลับไปมองดิ
ผมว่ามันเหมือนกับนี้มากกว่าเหมือนงานแต่งงานอะร้องๆอยู่เพื่อไปตักของหวานตักของหวานอะไรเงี้ย ใช่ไหม เอาอีกไหม เฮ้ยคือถ้าเกิดบอกไม่เอาเนี่ยมันมีแค่นี้จริงๆนะ
ก็เลยต้องบอกว่าเอา
คือถ้าเอาอีกเราจะกระเสือกกระสนร้องให้จนกว่าทุกคนจะอ้วก เอาอีกไหมครับ
เอาค่ะ
เอากีตาร์
ผมเคยชอบเธอ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองเปิดให้พีเคเพลงหนึ่ง
ได้เพลงอะไรอ๋อเฮ้ย
คือคือเพลงเพลงของโซฟามีใครรู้จักบ้างไหมฮะ
โซฟาในเพลง
รู้จัก
รู้จักเพลงอะไรฮะ
เรื่องมหัศจรรย์
อยากกลับไปหาอะไรเงี้ย เพลงเพลงนี้รู้จักไหมฮะมีใครได้ไปดูดีเจ on stage บ้างไหม
ปูเป้ดังมากครับ
สติ๊กเกอร์ ขอบคุณครับขอขอสกอตเทปหน่อยนะ
หล่อสุขุมมากเลย
โอ้ไม่ได้เล่นนานมาก
มันเพิ่งซ้อมเมื่อกี้บอกว่าเล่นๆนะ
จะเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้
จินตนาการ
ใครร้องได้ช่วยร้องนิดนึงนะฮะ